It up now, drop, girl. You can be my new thing.
นะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ กับผมนะครับ AEK Gamer นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิว Minecraft 0.12.3 นะครับอัลฟาตัวเต็มนะครับ โอเค มันเพิ่งออกมา เมื่อวานนี้นะครับ แต่ผมเพิ่งจะมา cast ในวันนี้ ก็ผมบอกไปแล้วนะครับว่าchannel นี้ก็ไม่ทันชาวบ้านชาวเมืองกันนะครับ โอเค โอเค ดูครับสังเกตเวลาเข้ามาครับ 0.2.3 นะครับ ดูครับ มันจะมีขอบสีขาวๆอยู่ข้างเป็นขอบนะครับ ขอบสีขาวๆก็คือการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ และส่วน option ต่างๆนะครับ ก็จะ มีเพิ่มขึ้นมาอยู่หมวดหนึ่งนะครับ ก็คือหมวด option นะครับ skin pack นั่นเอง โอเค มันเป็น skin pack ในช่วงฮาโลวีนนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะ โอเคนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น skin pack ฮาโลวีน เพราะว่ามันใกล้ถึงฮาโลวีนแล้วอะสำหรับประเทศเขานะครับ ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้ว ประเทศเราก็เหมือนกันนะ แต่เราไม่ได้จัดกันนะครับ อาจจะจัดก็ได้ แต่นี่ครับ ใช้ได้แค่2ตัวก่อนนะครับ ถ้าอยากได้ก็ซื้อเลยนะครับ นี่ครับ32 บาท ผมไม่อยากซื้อครับ มันสุดยอดเกิน เอา skin ผมดีกว่านะครับสำหรับ skin นี้ผมก็จะไม่ให้ใครเลยนะ เดี๋ยวปีนึงผมจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ไม่ให้ไม่เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเข้ามาดูก่อนนะครับ เซิร์ฟก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนนะครับ มันมีอะไรประมาณอ๋อ มันลื่นกว่าเดิมนะครับ มันจะลื่นกว่าเดิมนะ โอเค ส่วนพวกนี้ก็จะเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเลย มันก็จะแก้บั๊กด้วยนะครับ เขาบอกว่ามันบั๊กเยอะเลย ใน 0.2.1 ก็บั๊กโคตรเยอะนะครับเขาบอก มันบั๊กเยอะมาก ที่มันบั๊กก็เพราะว่า มันนี่นะครับ ตัวเต็มมันไม่ค่อยดี
การบ้าน
โอเค ตัวเต็มมันไม่ค่อยดีนะครับ มันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมเป๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ โอเคนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ สวัสดีครับ